สวัสดีจ้า ช่องบ้านสวนลุงมนนะจ้า สวัสดียามเช้าจ้า พาพี่น้องมาดูบรรยากาศถนนหน้าบ้านจ้า ฝนตกเมื่อคืนละลืมเมื่อคืนเลยจ้า แต่ก็สร้างความสดใสบรรยากาศชื่นมื่นให้กับต้นไม้ที่เราปลูกไว้ ฟ้าประทานดอกสีม่วงหน้าบ้านของเราจ้า สวยงามมากเลยจ้าพี่น้อง เห็นแล้วสีเขียวๆม่วงๆสดชื่นสบายตานะจ้า วันนี้เราก็มีภารกิจจ้ะ ภารกิจการขายของหน้าร้านนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นดอกกระเจียวที่ชาวบ้านเขาปลูกนะจ๊ะ แล้วก็นำมาฝากขาย เราก็เปิดโอกาสให้ทุกคนเลยนะจ๊ะ คนไหนที่มีของมีสินค้าเอามาเลยจ้า แล้วลุงมนก็มาต้มข้าวโพดจ้ะที่ซื้อจากชาวบ้านนั่นเอง อันนั้นก็คือเป็นหม้อต้มตุ๋นนะจ๊ะ ลุงมนเอามาจากญี่ปุ่นจ้ะ วิธีการเปิดกับแบบเนี้ย พอมันหวีดรองเนาะ เราก็ต้องมาเปิดฝามันก่อน ระบายควันระบายความร้อนนะจ๊ะ ข้างในนะจ๊ะ ออกก่อน แม่ใช้ไม่เป็นเลยจ้ะ แกบอกแกกลัวนะจ๊ะ ที่นี่ลุงมนก็มาทำการสาธิตการเปิดนะจ๊ะ ก็หมุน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 แบบเนี้ยจ้ะ เสร็จแล้วก็ถึงจะค่อยเปิดออกมานะจ๊ะ เพราะว่ามันเป็นตัวล็อกอยู่ด้านบนเนาะ ขยับขยับออกด้านข้างนะจ๊ะ ไม่ใช่จะยกขึ้นด้านบนเลยนะจ๊ะ แล้วก็บรรยากาศอยู่หลังบ้านจ้ะ บรรยากาศอยู่หลังบ้านก็จะมาเอาข้าวโพดออกจากหม้อก่อนเนาะ เพราะว่าแช่น้ำไว้มันจะไม่แซ่บนะจ๊ะ ต้องหาตะแกรงนะจ๊ะ มาตะแกรงรูนะจ๊ะ มาทำการกรองให้มันสะเด็ดน้ำ ก็คีบออกจากหม้อจ้ะพี่น้อง บ่อก็รกรกจ้ะ บริเวณบ่อรอบบ่อนะเห็นไหมจ๊ะ ต้นไม้ขึ้นหมด ทั้งหญ้าทั้งเครืออะไรรกเต็มเลยจ้า วันนี้ก็เดี๋ยวต้มข้าวโพดเสร็จ ต้มข้าวโพดเสร็จก็จะให้น้องนะจ๊ะ เขามาช่วยทำความสะอาดรอบขอบบ่อ แล้วก็เอาต้นฟ้าประทานนะจ๊ะ มาทำการตัดติตัดกิ่งนะจ๊ะ มาปักชำให้มันสวยงามเป็นต้นไม้ดอกไม้เลยจ้ะ เนี่ยข้าวโพดเราต้มเสร็จเนาะ อย่าแช่น้ำด้วยจ้า ถ้าเกิดเราเอาขึ้นมาเนี่ยข้าวโพดจะอร่อย แล้วก็จะเหนียวนุ่มของเราเนาะ แต่ถ้าเราแช่น้ำไว้อะ มันจะจืดนะจ๊ะ ไม่เชื่อลอง ไม่เชื่อลองเราจะรู้ว่ามันไม่อร่อย ถ้าเกิดเราแช่น้ำเนาะ เพราะฉะนั้นต้มเสร็จให้รินน้ำออกเลยจ้ะ หรือว่าเอามาใส่ตะแกรงรูแบบนี้เนาะ ก็จะอร่อยนะจ๊ะ อันนี้ก็ข้าวโพดที่ชาวบ้านเขาปลูกเหมือนกันจ้ะ ซื้อมาถุงละยี่สิบบาทเยอะมาก แล้วก็ยังเอามาวางขายให้เขาอีกหน้าร้านนะจ๊ะ แป๊บเดียวหมดเลยจ้ะ ที่นี่ก็เนี่ยเยอะมากเลยจ้ะพี่น้อง ยี่สิบบาท มันเป็นข้าวโพดสาลีสมัยแต่ก่อนเนาะ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่น้องเขามาช่วยนะจ๊ะ ก็มีลูกคนเล็ก <laughs> ขึ้น ขึ้นหลังนะจ๊ะ ขึ้นหลังแม่เขาก็คือไปทำ อันนี้ก็ปลูก ปลูกดอกไม้จ้ะ ฟ้าประทานนะจ๊ะ รอบขอบบ่อน้องก็ทำให้อย่างดีเลยจ้ะ ก็ช่วยกันเนาะ ช่วยกันทำสองคน
บรรยากา
ลูกคนเล็กนั่นก็เพิ่งตื่นแล้วก็เลยไปหาแม่เขาอันนี้บรรยากาศตอนเย็นนะจ๊ะพี่น้อง
ศนะจ๊ะ อันนี้ถนนหนทางหน้าบ้านจ้า มาก็จะพบเจอร้านค้าของเรานะจ๊ะ
ตอนบรรยากาศตอนเย็นก็กำลังจะปิดร้านแล้วจ้า
แล้วช่วยร้านค้าของเราจ้า ผ่านไปผ่านมาแวะทักทายก็ได้นะจ๊ะ